เอาละครับมาอยู่กับช่อง KENDO MOTOR นะครับ วันนี้จะพามาดูมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้นะครับผมเป็นรถยี่ห้อ Renny นะครับผมรุ่น อาร์ แปด แปด อี นะอ่าคันนี้นะออกห้างเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ปลายๆนะตอนนี้ผมเอามาเซลล์ให้ถูกๆเลยนะรถสภาพป้ายแดงด้วยนะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเองนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Renny อาร์ แปด แปด อี คันนี้นะอ่าคันนี้บอกได้เลยนะครับว่ารถเนี่ย ออกรถเนี่ยเมื่อเดือนเจ็ดปีหกหกนะอ่าเมื่อปลายปีที่แล้วเองนะแล้วก็ประกันแบตเนี่ยอยู่ถึงเดือนเจ็ดปีหกแปดนะครับประกันก็ยังเหลืออีกยาวนานเลยนะอ่าแล้วก็ประกันเครื่องเนี่ยอยู่ถึงเดือนเจ็ดปีหกเก้านะครับผมอ่า คันนี้นะชาร์จแบตอยู่ประมาณสามชั่วโมงเต็มนะชาร์จไฟบ้านได้เลยนะมีช่องชาร์จตรงนี้นะถ้าเกิดใครชาร์จอยู่นอกบ้านนะหรือถ้าเกิดใครอยู่หอเนี่ยสามารถเอาแบตใต้เบาะออกมาชาร์จได้เหมือนกันนะอ่าเดี๋ยวส่วนรายละเอียดตัวรถอื่นๆเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้มาอยู่กับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้เลยนะครับผมเป็นยี่ห้อ Renny อาร์ แปด แปด อี นะครับผมอ่ารถคันนี้ออกรถเมื่อเดือนเจ็ดปีหกหกนะครับผมแล้วก็รถคันนี้นะประกันแบตอยู่ถึงเดือนเจ็ดปีหกแปดนะประกันเครื่องอยู่ถึงเดือนเจ็ดปีหกเก้านะครับผมอ่าอันนี้ขออ่านโพยนิดนึงนะ อ่านี่รถสีเหลืองสวยๆเลยนะ มีไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็มานี่ ได้แม็กแดงนะแล้วก็โช้คแดงด้วยนะครับผม รถสภาพ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะรถสภาพใหม่ๆเลยนะ อ่าคันนี้เจ้าเจ้าของบอกเลยนะครับว่าถูกรางวัลมานะ แล้วก็เอามาขายให้ผมนะครับ รถคันนี้ผมลองวิ่งมาตั้งแต่ศูนย์โลนะตอนนี้วิ่งมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบโลแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม นี่นะอันนี้คือจุดชาร์จไฟนะจุดแรกคือตรงนี้นะนี่ปุ๊บแล้วเดี๋ยวจะมีเสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะ ชาร์จไฟเนี่ยใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะชาร์จเต็มนะครับผม สภาพเบาะสวยงามนะเป็นเบาะดำด้ายแดงด้วยนะอ่าเพิ่มความซิ่งซิ่งให้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสติกเกอร์ อาร์ แปด แปด อี มาให้นะแล้วก็นี่ โช้ค ถังแดงนะครับ รถคันนี้มีป้ายทะเบียนนะออก ถนนใหญ่ได้นะแล้วก็นี่ไฟท้ายสวยงามนะเหมือน Porsche นะครับผม อ่า นี่นะ มีที่พิงหลังมาให้ด้วยนะ แล้วก็มีมือจับมาให้ด้วยนะ ที่พิงหลังสามารถเอาออกได้นะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบนะครับ อ่า นี่นะ สภาพให้ดูสีตัวรถอะไรพวกนี้ก่อนนะ อ่า นี่นะ เดี๋ยวจะพามาดูเลขไมล์นะ เลขไมล์เนี่ย เวลานั่นต้องดูตอนแรกนะ อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามโลนะ อ่า อันนี้แบตใกล้หมดนะ เอาไปขี่เล่นๆมานะครับ อันนี้คือขึ้นตัว P อยู่คือ เอ่อ เวลาเราบิดจะไม่ไปนะ คือเหมือนเกียร์ park เหมือนรถยนต์นี่แหละ อ่า ถ้าเกิดเราจะเข้าเกียร์นะ นี่เรากดปลดตัว P นี้ก่อนนะ มันก็จะขึ้นเลข ศูนย์ศูนย์ อันนี้มาให้นะ อ่า เดี๋ยวมาบอกปุ่มตรงนี้กันนะ นี่นะ อันนี้คือเกียร์นะ ไปเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง แล้วก็เกียร์สามนะ อ่า ถ้าเกียร์สามเนี่ย วิ่งความเร็วได้ประมาณหกสิบกิโลนะ สูงสุดนะ อ่า อันนี้ก็เป็นเปิดปิดไฟนะ อ่า มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็ไฟสูงไฟใหญ่นะ อ่า อันนี้ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ อ่า อันนี้เป็นโหมด speed นะ ถ้าเกิดเรากดโหมดนี้นะ จะวิ่งความเร็ว top speed ได้อยู่สักพักหนึ่งนะ แล้วมันก็จะกลับมาความเร็วปกตินะครับผม อ่า อันนี้ก็ปุ่มแตรนะ อ่า แตรดังนะ อ่า ตรงนี้นะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะ สำหรับใครแบตจะหมดก็สามารถเอาสายชาร์จมาเสียบตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็มีช่องใส่ของใส่แก้วน้ำอะไรอย่างนี้ได้นะ ใส่ขวดน้ำได้นะ มันมีรูระบายน้ำให้อยู่ด้วยนะครับผม อ่า ตรงนี้ก็จะมีที่หิ้วถุงแกงให้นะครับ อ่า เอาละ เดี๋ยวมาดูใต้เบาะกันนะ นี่ใต้เบาะ อันนี้นะ ผมเอาที่ชาร์จแบตมาให้วางมาให้ดูนะ จะได้ไม่ลืมด้วยนะ นี่เสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะ ปลั๊กสามหัวนะ อ่า แล้วก็มีสมุดคู่มือไฟฟ้ามาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์นะ ถ้าเราไม่ได้ใช้นานๆเนี่ยก็สับเบรกไปเลยนะ ตัดไฟไปเลยนะ อ่า หรือถ้าเกิดใครสายอยู่หอนะ แล้วอยากเอาแบบว่าอยากซื้อเอามาใช้งานนะ เรามีอันนี้มาให้นะ คือ เดี๋ยวนะ นี่ใต้เบาะ เอ้ย ใต้อันนี้นะ จะมีที่ชาร์จแบตนะ เราก็ดึงปลั๊กอันนี้ออกนะ แล้วก็ยกตัวถังแบตมาได้เลยนะครับผม สำหรับอันนี้นะ อ่า เอาละ เดี๋ยวครั้งนี้ผมไปสรุปให้ฟังกันอีกทีนึงนะว่า รถคันนี้ราคาเท่าไหร่นะ แล้วก็เดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูอีกทีนึงนะว่า เออ รถรับประกันอะไรกี่ปียังไงบ้างนะ อ่า โอเค ไป เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Renny อาร์ แปดแปด อี คันนี้นะ อ่า คันนี้นะ บอกได้เลยนะครับว่าประกันเนี่ยเหลืออยู่อีกเยอะๆยาวๆเลยนะ คันนี้ก็ออกรถเมื่อเดือนเจ็ดปีหกหกนะ อ่า แล้วก็ประกันแบตเนี่ยอยู่ถึงเดือนเจ็ดปีหกแปดนะ ประกันเครื่องเนี่ยอยู่ถึงเดือนเจ็ดปีหกเก้านะครับผม อ่า คันนี้นะชาร์จแบตสามชั่วโมงเต็มนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยู่เอาชาร์จนอกบ้านหรือ มีที่ชาร์จปลั๊กด้านนอกเนี่ยอ่ะชาร์จ outdoor เลยกัน สามารถเอาเสียบปลั๊กชาร์จตรงนี้ได้เลยนะ หรือถ้าเกิดใครอยากเอาชาร์จ indoor นะ สามารถยกแบตจากข้างใต้เบาะเนี่ยเอาขึ้นไปชาร์จด้านบนได้เลยนะ คันนี้นะ ออกห้างเนี่ยอยู่ ห้าหมื่น ปลายนะ ตอนนี้ผมเอามาเซลล์ให้ราคาถูกๆเลยนะ อยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเองนะ อ่า กับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Renny อาร์ แปด แปด อี นะ คันนี้บอกเลยเลยนะครับว่าขับดีๆเลยนะ อ่า ผมเอาไป ใช้ซื้อของจ่ายตลาดมา หลายรอบแล้ว อ่า ก็คันนี้นะได้มาตั้งแต่ไมล์ศูนย์โลเลยนะ เพราะว่าเจ้าของเขาจับฉลากมาได้นะ ตอนนี้ผมเลยเอามาให้เซลล์ถูกๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถโทรติดต่อมาเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะ อยากจะนัดเข้ามาดูรถก็สามารถนัดได้นะ ของผมอยู่กรุงเทพนะ แถวนวมินทร์นะครับผม อ่า หรือถ้าเกิดใครอยากให้จัดส่งรถเนี่ย ผมสามารถจัดส่งได้ทั่วไทยเลยนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้นะ อ่า ถ้าเกิดใครชอบนะ ก็รีบโทรติดต่อมาด้านล่างนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอฝากกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Renny อาร์ แปด แปด อี คันนี้ไว้คันหนึ่งเลยนะครับผม ถ้าชอบก็รีบโทรติดต่อมาเลยนะ บอกได้เลยนะครับว่ารถสวยๆถูกๆเลยนะคันนี้